ทุกคนอย่าว่าใส่น้ำวันนี้ใส่น้ำทำไก่ทอดกระเทียม ทุกคนตำรามีไว้ให้อ่านแต่ว่าเวลาทำจริงนั้นเราไม่ต้องตามตำราเอาที่เราบายใจเลยใส่เกลือลงไป ซาว ใส่เกลือลงไปซาวเลย เกลือให้พอดีกับไก่เอาแบบนั้นแหละแล้วก็ซาว แบบนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสเราเวลามันไม่ซาได้อย่างไรไม่ซาเกลือเราค่อยชีดเต่าอิ้วเวลากินกับข้าว ไม่ต้องไปซีเรียสทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันร่อยไม่ร่อย กินได้เพ่แล้ว นี่สาเกลือตั้งไว้สักพัก กระเทียมของเราก็มีแถวนี้นะหอมกับกระเทียมซับเลยแล้วก็ดีปี ห้าสีดีปีผ้าสี น้ำตาเล็ดเลยนะคะทุกคนนี่จี เดี๋ยวเราอาจจะเอาไปลงในทะกันแก๊ส แกงกินหมดอันนี้ ตั้งให้ทามันร้อนสัก นิด เสร็จเดี๋ยวเราก็ใส่ น้ำมันทะเริ่มร้อนเลยนะเดี๋ยวใส่น้ำมัน น้ำมันก็ใส่นั้นจะไม่ค่อยใส่หมาทุกคนเดี๋ยว เทไปเลย คราวนี้จะไม่ใส่จนว่า ครึ่งทะประมาณ เอาตายวะ พอทะร้อนใช่ไหมเราก็เอาไอ้นี่ไปคั่วก่อน คั่วให้มันหอมหอม หนังไก่ไอ้นี้หนังไก่ใส่น้ำจะใส่ลงไปกันให้มันคายมันออกมา เราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย ไก่ที่เราหมักเครื่องไปเดียว เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยทุกคน ให้มันสุก มันจะคายน้ำไก่ออกมา ระหว่างที่เรารอไก่สุกเราก็เดินชิวๆได้ค่ะ ในระหว่างที่เรารอไก่สุก เราก็มากินน้ำห่อก่อน <laughs> สีน้ำห่อร้านน้องโบมาร้านน้องแดง โอ้น่ากินอ่ะ หรอย พอเดียวไม่พอ พอที่สองกำลังตำอ่ะ เราก็อย่าลืมเปิดฝาแลเป็นระยะระยะนะ เคี่ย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  อย่าให้มันติดกันเป็นก้อน แต่ว่าเดี๋ยวพอมันแห้งมันก็นั่นเองเนี่ย คั่วจนว่ามันแห้งเลย เดี๋ยวเราค่อยปรุงรส ให้น้ำมันนั่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยปรุงรส แล้วก็เปิดแลอีกทีหนึ่งทุกคน นี่ไก่เริ่มสุกแล้ว พอไก่เริ่มสุกเราปรุงรสได้เลย ปรุงรสกันเลยนะทุกคน ใส่ซอส ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะทุกคน ไม่ต้องตามใคร เต้าอิ๊ว เต้าอิ๊วให้มันหอมๆ น้ำปลาจัดไป อย่างนั้นแหละ ค่อยว่ากัน อยากให้ไก่สีแดงๆ ใช่ไหม ใส่อันนี้ลงไปเลย พอเดี๋ยวก็ได้อย่างซีอิ๊วแดง แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันทุกคน เดี๋ยวมันน้ำไก่มันเข้าเนื้ออีกทีนึง ใส่น้ำตาลดีไหมทุกคนวะ ใส่น้ำตาลกลัวมันไหม้อะ พอเวลาเสร็จถึง แต่ว่าเต้าอิ๊วแดงมันก็หวานแล้วว่ะ เดี๋ยวลองชิมแลก่อนว่า หวานๆ ไม่หรอยละ เดี๋ยว น้ำตาลไม่ต้องใส่แล้วทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จถึงนี้เราปิดฝาไปละ ให้จนว่ามันแห้งนู่นแหละ เสร็จ เราก็เดินชิวๆ ต่อ มันเริ่มแห้งแล้วทุกคน มันเริ่มเป็นซอสแล้วนี่ ปิดฝาไว้ก่อน นี่มันเริ่มมาแล้วทุกคน มันแห้งแล้ว แห้งแล้ว นี่เราปิดฝาเลย ไม่ต้องปิดเลย เพราะว่าไม่นั้นมันจะไม่แห้งง่าย เห็นไหมทุกคน มันแดงแล้วค่ะ หาเนี่ย สายน้ำซื้อไก่มาโลกว่า 90 กว่าบาท แล้วก็หัวหอมหัวเทียม แล้วก็ดีปลีกับหลังบ้าน ประมาณ 100 กว่าบาท กระทะนี้ลงทุน 100 กว่าบาทนะคะทุกคน น้ำจะโรยพริกไทยไปสักนิดเพิ่มความหอม ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย ไก่กระเทียมพริกไทยดำ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ไก่กระเทียมพริกไทยของสายน้ำ เดี๋ยวสายน้ำไปยกลงมาจากเตาก่อน หายหอม หอมทุกคนเลยนี่ หอม นี่ กระเทียมไม่ไหม้ สุกกำลังดี มีพริกไทยด้วย หอมทุกคน เสร็จแล้ว ไก่กระเทียมพริกไทยของสายน้ำ ทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เอื้อนวันเนี้ย ที่ไม่ค่อยทำกับข้าวเนี่ย เอื้อนด้วยต้องมาเก็บล้างเนี่ยแล้ว เอา ออกไป อัง เนี่ย มีจ้างต้องจ้างคนใช้อยู่นี่ ถ้าใส่ไอ้เวลาทำกับข้าว ไม่ใช่ขี้คร้านนี่ แต่ขี้คร้านเนี่ยต้องมาเก็บล้างแบบเนี้ย ทำไม่ได้นะ อย่าบ่นนะ ดูว่าเราคนยิ่งๆ ทำไม่ได้อะ มีปากมีเสียงก็ไม่ได้ ทำไม่ได้นะ เอ้ย อย่าบ่น อย่าบ่นนะ